สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดวันพุธเนาะให้ผลในช่วง ไตรมาสนี้นะครับก็คือเมษาพฤษภามิถุนาเนาะคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับแต่ว่าในส่วนของที่เป็นความรักเนี่ยโดจะทำเป็น playlist แยกให้อีกต่างหากนะครับนี่ที่เป็นไตรมาสเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวจะขยายให้ในส่วนนั้นอีกทีหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้ง2อันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหรือเป็น playlist ไหนที่เกี่ยวกับการดูดวงเนี่ย เป็นการทำนายโดยกว้างเท่านั้นนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะอย่าเอาไปตัดสินใจในที่เป็นประเด็นสำคัญเนาะในการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักอยากให้เอาไปเป็นกำลังใจในการ เข้ามาดูนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตมากกว่า นะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับโดติดไว้ให้ทุกอันละนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับมีทั้ง community นะครับที่เพิ่งได้มานะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับทั้ง600 กว่าชีวิตนะครับที่มา Subscribe โดนะครับก็ขอบคุณมากครับยังไงก็ตามนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่เนาะก็ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝาก Comment ให้กำลังใจด้วยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามดูนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง community นะครับหรือ เพจนะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับก็สามารถพูดคุยหรือว่าทิ้งข้อความไว้นะครับเดี๋ยวจะกลับมาถ้าว่างนะครับก็จะกลับมาตอบนะครับโดพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะ โดพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อที่ว่าจะได้เอามาปรับช่องนะจะได้แบบแก้ไขให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับแต่ดวงรายเดือนเนี่ยโดก็ยังทำอยู่นะแต่ว่าอันเนี้ยคืองานด่วนงานร้อนเนาะก็จะพยายามเซตของ7วันเนี่ยก็จะพยายามเคลียร์ออกให้หมดก่อนนะครับเคลียร์ลงให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็จะ ทำงานหนักนิดนึงนะครับเพราะว่าแต่ด้วยความที่ใกล้วันเกิดละก็คือเดือนหน้าเดือนพฤษภาก็เดือนมันเป็นเดือนเกิดของโดนะครับก็โอเคก็ทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับทั้งให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ติชมอะไรกันต่างๆนะครับก็จะพยายามเอามาปรับช่องให้ดีที่สุดนะครับโดขออนุญาตว่า ตอบแค่เฉพาะในส่วนที่เป็นของ community กับที่เป็นทางเพจเท่านั้นนะ ทาง Facebook หรือช่องทาง IG ส่วนตัวนู่นนั่นนี่โดไม่ขอตอบนะครับโอเคครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงเนาะหรือเรื่องกับช่องเนาะแล้วก็ คนที่ไลน์มาถามเกี่ยวกับการดูดวงเท่านั้นนะครับโอเคก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกการติดตามนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธเนาะ คือด้วยความที่จอมันอยู่ตรงนี้ไงแต่กล้องมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลามองก็จะแบบ นิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับจะพยายามแล้วนะพยายามแต่บางทีเราก็ต้องสังเกตหน้าตัวเองเข้าใจใช่ไหมครับ เนาะก็พยายามปรับแล้วอะ แต่มันก็จะติดมองแบบนั้นอยู่ตลอดอะไรเงี้ย โอเค เดือนนี้ นะครับ <laughs> ของชาววันพุธนะ ดูที่พุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับ โดตัดที่ 6 นาฬิกาเนาะตามโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อย่างแรกก่อนเลยชาววันพุธเดือนนี้ โดอยากให้ระวังนิดนึงในเรื่องของการ ระวังคนที่เข้ามาหาคุณบางทีมันเข้ามาในเรื่องของผลประโยชน์ และก็ไม่ได้จริงใจกับคุณ 100% อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับมันมีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดีด้วยความที่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการมีชื่อเสียงและการ make money ของคุณค่อนข้างเยอะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันอาจจะ มีปัญหากระทบกระทั่งจากเรื่องอะไรก็ตามอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับ หรือมันอาจจะมีในเรื่องของการปกปิดปิดบังอาจจะมี offer อะไรบางอย่างที่บางทีคุณอาจจะมารู้ทีหลังคุณอาจจะมารู้ความจริง เนาะมันก็เลยอาจจะมีการปะทะคารมกันบ้างนะครับแต่บอกเลยว่าเดือนนี้มีเสน่ห์และบอกตรงๆว่ามีสิทธิ์ที่จะเสน่ห์เป็นพิษได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธเนาะ คือก่อนหน้านี้นะ แต่ทีนี้ในช่วง3เดือนต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดือนเมษา ก่อนจะเดือนเมษาเนาะขออนุญาตไปก่อนหน้านี้ก่อนว่าคุณมีอะไรบ้างอย่างที่โดบอกเนาะ มันมีในเรื่องของการปะทะกันอะไรนู่นนั่นนี่อะไรเนาะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนาะมันมีทั้งคนที่ไม่ดีหรือคนที่ดีกับคุณคือทำแบบไหนได้แบบนั้นนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ Judgment ขึ้นมาแล้วก็จะมี7ดาบอีกต่างหากโดยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะ อย่างแรกก่อนเนาะ พลิกแพลงสถานการณ์โดยใช้คำนี้แล้วกันหรืออาจจะเป็นคนที่อาจจะมีบางคนบางกรณีเนาะมันมี Temperance ขึ้นมาด้วยมันอาจจะมีการที่ใครบางคนที่เข้ามาติดต่ออะไรกับในชีวิตคุณก็ตามนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามมันเหมือนกับว่าจะมีคนที่พลิกลิ้นพลิกสถานการณ์ได้เก่งอะครับ แล้ว มีทั้งเรื่องดีแล้วไม่ดีด้วยนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ซึ่งอาจจะมาในช่วงที่อัดคลิปอยู่ก็ได้หรือมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็มีปัญหานะครับที่คุณอาจจะต้องสะสางไปนะครับเพิ่งสะสางไป แต่ในขณะเดียวกันอ่ะโดก็มีความรู้สึกว่าคุณอ่ะค่อนข้างกังวล ไม่เชิงกังวลกังวลเนี่ยจะมาช่วงเมษายนนี่แหละแต่มันเหมือนกับว่า คู่ partner หุ้นส่วนบางคนอ่ะคุณอาจจะต้องตัดคุณอาจจะมีการตัดออกไปจากชีวิตด้วยซ้ำเพราะด้วยความที่ว่าคุณอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างเนาะจนคุณไม่สามารถรับงานได้หมด คุณก็เลยโอเคงั้นขอตัดจบในบางเรื่องไป บางประเด็นไป ที่สำคัญสำคัญ นะครับหรือที่มีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถรับคือบางคนอาจจะแบบรับ 4-5 งานบางคนกรณีว่าเป็นฟรีแลนซ์เนาะ บางคนรับมาแบบมารับมาเยอะเกินนะครับจนบางทีเราไม่สามารถแบบมัน overload เกินไปแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเรารับผิดชอบเยอะขนาดนี้เราทำต่อไม่ไหว ก็เลยว่าโอเคงั้นขอตัดจบในบางอันไปแล้วกัน ซึ่งการตัดจบเนี่ย เขาก็เข้าใจนะครับ แล้วก็ ไม่เสีย connection อะเอาง่ายๆแล้วแถม connection ก็จะมี connection ใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือกแบบเป็น choice อื่นอะไรเงี้ย ในสายงานของคุณอะถ้าคุณทำได้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย งานที่ต้องใช้ความคิดงานที่เป็นกับ ไม่อยู่ติดกับที่ งานที่ต้องใช้วาทศิลป์ คำพูดคำเจรจา ธุรกิจ มรดกตกทอดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยค่อนข้างโดดเด่น สำหรับคนที่ทำมาก่อนหน้านี้นะแล้วงานที่เป็นงานสื่อ คุณเด่นมากเลย งานที่ต้องแบบใช้บุคลิกภาพหน้าตางานสื่องานที่แบบดารานักแสดงอะไรเงี้ย หรืองานที่ต้องแบบพบปะผู้คนอะไรเงี้ยค่อนข้างดี เพราะเหมือนกับว่า เพราะอะไรในช่วงเดือนเมษาเนี่ยมันจะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จของคุณเลยนะครับคือคุณเป็นดาวเด่น ชาววันพุธมีเสน่ห์มากครับ และคิดว่าน่าจะมาจากการทำงานด้วยนะครับแล้วมันมีความสุขอ่ะคุณน่าจะได้รับข่าวดีอะไรหลายๆอย่างในมาจากการงานนะครับมาจากการงานซึ่ง แต่ในอีกขณะหนึ่งอ่ะคุณก็มีความกระหายความสำเร็จเหมือนกันนะ แบบว่าฉันทำได้แล้วจุดในระดับหนึ่งคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณคาดหวังที่ว่ามันจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นกว่านี้ เข้าใจใช่ไหมครับ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น10 เหรียญ การเงินดีแน่นอน น่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินเพราะว่ามันมี The Tower ขึ้นมา อยากให้ระวังนิดนึงมันแปลได้2กรณีคืออย่างแรกก่อนเนาะ คุณอาจจะได้ข่าวดี ข่าวเดี๋ยวใช้คำว่าข่าวแล้วกันไม่ใช่ไม่จัดแล้วกันว่าดีหรือไม่ดี ข่าวในเรื่องของการเงิน และมันเหมือนกับว่า คุณมีเกณฑ์เสียตังค์กระทันหันหรือบางทีได้ตังค์มาแบบฟลุกๆหรือไม่คาดฝันเลยก็ได้ โดยถึงไม่จัดไง <laughs> ไม่จัดว่ามันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีกันแน่ในเรื่องของการเงินแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์นะครับ ที่ คุณมีเกณฑ์ที่จะแบบ เกี่ยวกับเรื่องการเงินอ่ะคุณจะได้ข่าวมัน แล้ว ถ้าจะเสียหรอ โดยมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีการมั่นหมายหรือบางทีอาจจะมีการสำหรับคนที่แบบแต่งงานได้นะมีเกณฑ์ในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานด้วยครับ ก็มีเหมือนกันมีสิทธิ์ หรือในอีกกรณีหนึ่งคุณอาจจะเสียตังค์หรือที่เป็นเชิงผลประโยชน์ในเรื่องของอะไรบางอย่างด้วยเนาะ หรือถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินก็จะมีคนในครอบครัวนั่นแหละครับมาคอย support คุณ นะครับ โดยแปลกว้างๆนะเพราะนี่เป็นการทำนายโดยกว้างเนาะ ทีนี้เนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้ในช่วงพฤษภาคุณเสียเงินหรือคุณอะไรในเรื่องของการเงินก็ตาม โดยให้ไว้ที่ประมาณ 50-50 อะทั้งดีแล้วก็ไม่ดี คือหามาแล้วก็ออกไปหามาแล้วออกไปได้มาก้อนใหญ่ก็หาออกไปก้อนใหญ่ประมาณนี้นะครับนั่นคือเดือนพฤษภานะ แต่พอต่อเข้าเดือนมิถุนาโดมีความรู้สึกว่าคุณจะ make money มากขึ้น คือหาสิคือเสียไปเท่าไหร่คุณจะได้กลับคืนเข้ามา อาจจะเป็นการแบบให้คนรักด้วยก็ได้ส่วนหนึ่ง หรือ มันอาจจะเสียไปด้วยความเสียไปกับกิเลสตัณหาของคุณ ในเรื่องของการเงินนะ อันนี้ยังไม่ขยายนะ ดูรวมๆ แต่มันเหมือนกับว่าคือได้มาในอีกกรณีหนึ่งคุณได้มาจากการอุปถัมภ์คือได้รับโอกาสในเรื่องของทางการเงินนะค่อนข้างเยอะ ก็ได้ นะครับ ไปได้หลายกรณี ซึ่งบอกเลยว่า3 เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่แบบ คุณเหนื่อยแต่ว่าการเงินคุณไม่แพ้วันอังคารแน่นอน <laughs> โดยยังติดใจวันอังคารอยู่เลยวันอังคารนี่คือแบบการเงินดีมาก นะครับ ขอดูในเรื่องขยายในเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักหน่อยนะ การงานมันมีได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆครับแล้วก็มีคนเห็นในเรื่องของศักยภาพและความสามารถของคุณแล้วคุณเป็นที่จับจ้องอะครับแต่ในขณะเดียวกันน่ะ คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณน่ะ ภาระคุณค่อนข้างเยอะนะในเรื่องของการงานและอาจจะต่อยาวไปจนถึงแบบช่วง3 เดือนเนี้ยแต่คุณจะรอดมาได้ด้วยสติปัญญาของคุณเลยครับคุณจะเก่งเพราะคุณเป็นคนความสามารถรอบด้านมากอะ ชาววันพุธนี่เท่าที่ดูสัมผัสกับคนวันพุธมานะไม่ว่าจะพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนโดยมีความรู้สึกว่าเขาเก่งในตัวของเขาเองอะครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็คือจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจับอะไรก็สามารถเคลียร์ และทำได้สำเร็จ success ทุกงานอะ แล้ว ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหนคุณใจสู้มากเลย นะครับในช่วง3 เดือนนี้ก็คิดว่าเป็นเดือนที่ก็ไม่พร่องในเรื่องของการงานเหมือนกัน การเงิน The Empress ขึ้นมา จักรพรรดินีNine of Pentacles บางคนมีเกณฑ์ได้รถใหม่เหมือนกันนะเนี่ยเอาสิ Justice ขึ้นมา จริงๆด้วยคือถ้าเสียนะจะเสียไปแล้วลักษณะของการที่บางทีอ่ะคุณต้องเสียตังอะไรที่เป็นกระทันหันนะครับ ขออีกใบนะ แต่คุณหากลับมาได้อยู่แล้วอะคุณจะ พอคุณเสียแล้วคุณจะควบคุมทางการเงินดีมากแต่ผมบอกเลยว่ามันก็จะไม่เข้าเงินเก็บคุณเพราะเงินเก็บคุณน่าจะอู้ฟู่ซึ่งอาจจะอู้ฟู่มาตั้งแต่ในช่วงที่คลิปกำลังออกนี่เลยด้วยซ้ำอะครับ มันเหมือนกับว่ายิ่งคุณเสียไปเท่าไหร่คุณจะหาฟื้นกลับมาฟื้นกลับมาฟื้นกลับมาแบบเอามาเติมจนเกือบเต็ม เกือบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้ว ถ้าเสียไปหรอ มันมี ค่าอยู่ค่ากินละหนึ่ง คนรอบตัวผู้หลักผู้ใหญ่ คนรักก็ได้ บางที เนาะ ถ้าเสียนะ สุขไม่ใช่ความรัก Two of Swords ขึ้นมา Ace of Pentacles ขึ้นมา อย่างแรกก่อนเนาะ คนโสดก่อนคนโสดเนี่ยโดยมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างสับสน ว่าคุณน่ะ คนที่เข้ามาหาคุณน่ะมันทำให้คุณสับสนว่าเอ๊ะฉันจะยังไงดี บางคนอยู่ในสภาวะของการที่ เลือกไม่ได้ครับคือต่อให้คุณเลือกตัวจริงคุณก็มีความรู้สึกคุณลังเล คุณเลือกความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งโดยพูดถึงคนโสดเนาะขอโทษทีก็คือเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างลังเลแล้วคุณคิดหนักเลย ในช่วง3เดือนนี้คนโสด คนมีคู่คล้ายกันครับ แล้วซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาเรื่อง third party ด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าคุณจะเลือกตัวจริงไปแล้วแต่คุณก็มีความลังเลใจอะ ในหลายๆเรื่องนะครับ แล้วพูดตรงๆมันอาจจะมีผลประโยชน์หรือดีลกันอะไรในเรื่องของข้อตกลงอะไรบางอย่างอะที่มันเป็น offer ที่คนรัก หรือคุณตกลงไว้อะไรกับคนรักอะด้วยอะครับมันก็เลยทำให้คุณอะ ทำให้ความอึดอัดเนาะมันก็มี ปากเสียงก็ยังมีอยู่นะครับในบางคู่บางกรณีนะ มันเป็นลักษณะของคนที่ แต่คุณอาจจะไม่ take action อะไรมากคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเก็บทรงแล้วคุณจะพินิจพิจารณามันอย่างดีว่า ไม่ว่าฉันจะไปต่อทางไหนไปต่อหรือแม้กระทั่งว่าไปต่อหรือออกจากความสัมพันธ์ก็ตาม คุณจะไม่ทำให้ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเจ็บปวดหรือเจ็บช้ำน้ำใจหรือตัวคุณเองคุณจะไม่ทำให้ตัวคุณเองเจ็บช้ำน้ำใจหรือแบบว่าเสียอะไรจากความรักครั้งนี้ แต่คุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจหนักมาก เพราะ มันเหมือนกับว่าเราก่อร่างสร้างตัวกันมาค่อนข้างจะเยอะแล้วไง แล้วอยู่ๆมันเกิดน่าจะเกิดปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้คือตอนนี้และก่อนหน้านี้อาจจะเกิดขึ้นมาด้วยซ้ำไง มันก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ถ้าจะสู้เพื่อความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง ที่คุณก็ลังเล ขออีกใบนะ คุณจะเลือกคนที่คุณสามารถ ทำให้มีความรู้สึกว่าสักเสสในเรื่องของความรักได้ดีกว่า หรือในอีกกรณีหนึ่งมันเป็นลักษณะของการที่ ขออนุญาตนะ เพราะด้วยความที่ไพ่มันขึ้นเหมือน on off กันจังเลย อ้าว นั่นไง หนึ่งใบขึ้นมา คุณจะเลือกคนที่แบบทำให้คุณสดใสอ่ะ คุณจะไม่เลือกคนที่ทำให้คุณกังวลอีก ประมาณนั้นเลย คุณจะไม่เลือกคนที่ทำให้คุณกังวล คุณจะเลือกคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณได้กลับมาใช้ชีวิต คุณได้กลับมาสดใส คุณมีความสุขอีกครั้ง และในเรื่องการอาจจะมาจากการทำงานด้วยซ้ำ บางคนบางกรณีนะ เปิดเยอะบางทีด้วยความที่ว่า6ไม้เท้ามันเป็นลักษณะของการที่มันเหมือนจะได้ข่าวดีอ่ะ บางคนอาจจะมีอ่ะถ้ายังไปกับคนเดิมนะ มันเหมือนกับว่าก็อ่ะ ลงหลักปักฐานแหละ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกอีกความสัมพันธ์หนึ่งอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกับว่า ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าเขาทำให้คุณกังวลมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเดี๋ยวในส่วนของความรักเดี๋ยวโดขยายให้อีกทีหนึ่งเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลือกคนเดิมเถอะครับถ้าเลือกคนเดิมแล้วมีความรู้สึกว่าคุณไปจนสุดแล้วอะแล้วมันแค่ความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามา คุณก็ไม่น่าจะเลือกคนใหม่นะ <laughs> แต่คุณจะเลือกความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณ เนี่ย มันอาจจะมีการเกเรทะเลถลายกันบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะแต่เชื่อว่ามันอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณสดใสอะหรือมันทำให้คุณเติมเต็ม เพราะว่าไพ่ Oracle แนะนำอะไร ไม่ใช่ Oracle ไพ่ แพทัสมาเนาะก็เป็นหนึ่งในเซตทาโร่นี่แหละ ปัญหาและแนวทางแก้ไขที่เราหยิบออกมาเนาะ คือสับแล้วหยิบออกมานะครับ ไม่ได้อยู่ๆนึกจะหยิบมาก็หยิบออกมาTwo of Pentacles เลือกคนที่ทำให้คุณเติมเต็มในชีวิตคู่ ประมาณนั้นครับ เลือกคนที่ทำให้ความรู้สึกว่าคุณเติมเต็ม งานก็ได้ เงินก็เดิน แค่นั้น คนโสดโดยมีความรู้สึกว่า มันอาจจะมีการแบ่งสรรปันส่วนเนาะ บางคนอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานด้วยอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้คุณอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กัน ในการยกระดับความสัมพันธ์ว่าอาจจะคบกับคนนี้นู่นนี่ ก็ค่อยๆเลือกครับ เลือกคนที่ทำให้คุณสามารถ balance ในเรื่องการใช้ชีวิต และก็เรื่องความรักไปพร้อมๆกันได้ ในเรื่องส่วนตัวโดยมีความรู้สึกว่าในเรื่องของการเงิน การงานและการเงินในช่วงเดือนนี้ คุณค่อนข้าง โดยมีความรู้สึกว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการที่ ไม่รู้จบอ่ะ มีเข้ามีออกมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่คุณต้องควบคุมมันให้ดี เท่านั้นเองครับ พอสังเกตไหมว่าการสองเหรียญเนี่ย เขาลักษณะเหมือนเขายืนหาจุดสมดุลเนาะ หาจุดสมดุลของชีวิตในเรื่องทั้งงานและก็เรื่องส่วนตัวคุณให้ดีเพราะมันก็จะมีช่วงหนักช่วงเบาของคุณแต่บางทีการที่คุณ hard worker เกินไปเนาะ แต่คุณก็ไม่ได้ control ในเรื่องของการใช้ชีวิตของตัวเองเรื่องส่วนตัวของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างหนักในบางจุดบางเรื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหาจุดสมดุลให้ดีนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วมันมีในเรื่องของปากเสียงอะไรบางอย่างด้วยเนาะ เพราะไพ่ที่ขึ้นมา Oracle 3 ใบค่อนข้างตรงเหมือนกัน Renewal of Peace อย่างแรกก่อนเนาะในเรื่องของการใช้ชีวิตและการทำงานโดยมีความรู้สึกว่า เลือกที่ที่คุณไม่ทำให้คุณ หรือมีสิ่งรบกวนอะไรก็ตามนะคุณเลือกจุดที่คุณสบายใจก่อน เอาเลือกที่ mindset ฉันสบายใจ การทำงานฉันไม่พร่องหลายอย่างฉันไม่เสียแค่นั้นเลยครับเลือกแค่ตรงนั้นก่อน สิ่งรบกวนคุณไม่ว่าจะอะไรก็ตามสิ่งสารสัตว์อะไรข้างนอกอ่ะมันเป็นปัญหารบกวนและเป็นปัญหา toxic ที่คุณไม่ควรไปข้องเกี่ยว นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกเลยนะ ในเรื่องของความรักอย่างที่บอกเนาะบางทีคุณมีเสน่ห์มาก แต่เลือกคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณสบายใจและคุณเป็น ที่สงบที่พักพิงให้คุณได้จริงๆทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะ ถ้ามันมีเรื่องผิดใจกันมาเนาะในเมื่อคุณอยากไปคนเดิมในคู่ที่ไม่ปกติในคู่ที่ปกติ เดี๋ยวก็มีความรู้สึกว่า งั้นก็ต้องมาทบทวนและปรับความเข้าใจกันใหม่มันยังปรับความเข้าใจกันได้นะครับในบางคู่บางกรณี แล้วมันเป็นที่ที่สงบสุขให้กันและกันได้อยู่เพราะฉะนั้นก็ทำจุดเนี้ยยืนจุดเนี้ยให้มันมั่นคงดีกว่าให้มันเป็นที่ที่คุณควรอยู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยในบางคู่บางกรณีนะ ใบต่อมา potential gateway อ่ะ อย่างแรกเนาะหลายคนอ่ะค่อนข้างตัดสินใจเยอะ และสิ่งรบกวนค่อนข้างเยอะเลือกทางที่ คุณหนักแน่นและคุณมั่นใจที่สุดแล้วว่า ฉันไปต่อเรื่องนี้ฉันไปต่อใน แม้กระทั่งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ย เลือกทางที่มันส่งเสริมศักยภาพในชีวิตคุณอะ แค่นั้นเลยครับ แล้วคุณจะได้คำตอบ หรือบางทีอาจจะเป็นการโดยเรียนสายวิจัยเนาะ ตั้งสมมติฐานก็ได้ครับ ว่าถ้าฉันเลือกแบบนี้แล้วผลลัพธ์ที่ฉันได้มันจะได้แบบนี้ไหมหรือมันจะได้ในสิ่งที่ กว่าเดิม ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าเนกาทีฟกว่าเดิมอันนี้ คุณต้องตั้งสมมติฐานก่อนที่คุณจะเลือกไป แล้วหลังจากนั้นคุณไปได้เลยครับถ้าคุณตัดสินใจได้แล้ว รับทางไหนได้ไปทางนั้นครับง่ายๆได้ใจความ higher ground ไปสุดท้าย บางศึกคุณไม่จำเป็นต้องสู้นะครับ คุณกำลังจะเบ่งบานกำลังจะสวยงามกำลังจะดีทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเลือกทางที่อย่างที่เราบอกเนาะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอย่าไปอยู่ในเรื่องที่มันเป็น toxic ในชีวิตคุณ เรื่องงานก็ดีเรื่องความรักเรื่อง การเงินเรื่องปัญหาส่วนตัวเรื่องคนรอบตัวอะไรหลายๆอย่างที่มันรบกวนอยู่ตอนเนี้ยถ้ามันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องไฟอย่าเพิ่งไฟหรือ ไม่จำเป็นต้องไฟเลยก็จะยิ่งดีเพราะมันมีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น ไม่มีประโยชน์ ยิ่งคนมีคู่นะถ้าเกิดว่ามันต้องไฟหรือต้องมีอะไรบางอย่างที่ ต้องต่อสู้กันอะโดยมีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นก็อย่าไฟกันเลยครับมันไม่มีประโยชน์ในบางคู่บางกรณีเนาะอ่ะโอเคขอบคุณนะครับชาววันพุธนะครับแล้วมีความสุขมากๆนะครับเจอเรื่องราวที่ดีความรักที่ดีสุขภาพที่ดีการเงินที่ดีความรักที่ดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ